ต้องพูดไหม ไปค่ะ ได้เวลาไปผ่อนคลายแล้วค่ะ ลองไปดูนะคะว่าที่นี่พรีเมียมขนาดไหน ทำแบบไทยโฆษณา เราได้ห้องนี้ ทวาทศอโรมา เชิญค่ะ ดูเตียง